ร่วมกระจายข่าวโดย
อิชิตัน น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิกรสต้นตำรับผสมดอกชา ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สำหรับชุดชั้นใน โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
กลับมาสุขสนุกลั่นลากันต่อกับซุปตาแซ่บสุดติ่งยกชุด
ถึงลุคภายนอกจะดูเป็นสาวเปรี้ยวแต่ลูกทุ่งสาวขาแดนซ์กระแตอาสยามก็เป็นปลื้มสุดๆเลยค่ะ ที่ชนะเลิศรางวัลเพชรในเพลง เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ จากซิงเกิลล่าสุดเพลงรอพี่ที่บ้านนอก ซึ่งเพลงนี้สาวกระแตภูมิใจมาก เพราะเป็นการกลับมาร้องลูกทุ่งแท้ๆอีกครั้งในรอบ สิบ ปีอีกด้วย ว้าว
ค่ะ เป็นรางวัลเพชรในเพลงค่ะ เนื่องในวันภาษาไทยค่ะกระแตก็ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ ผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ ก็ได้เพลงรอพี่ที่บ้านนอกค่ะ ก็เป็นซิงเกิลพิเศษล่าสุดนี้แหละค่ะอ๋อความรู้สึกตื่นเต้นมากดีใจมากค่ะ เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็เป็นรางวัลอันทรงคุณค่านะคะสำหรับคนวงการเพลง โดยเฉพาะเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งที่กระแตได้รับรางวัลเอ่อรู้สึกอ่าเป็นครั้งที่สองแล้วอ่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้เพลงเมรีใช่ แล้วก็ครั้งนี้ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่กระแตภูมิใจ แล้วก็ได้กลับมาร้องในรอบ สิบ ปีเลย
นักร้องหน้าใหม่ลำไยไหทองคำถือเป็นลูกทุ่งหมอลำที่มาแรงที่สุดของพศนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ แถมพิเศษขึ้นไปอีกเมื่อเสกโลโซคว้าตัวมาทำซิงเกิลแต่ทุกอย่างกลับเป็นความลับ แบบนี้จะออกมาเลิศขนาดไหนล่ะคะพี่เสกคะ
เพลงนี้เป็นเพลงชื่อเอ่อเรียกว่าโปรเจกต์พิเศษ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะร้องกับน้องเขา
อืม
ช่วงนี้น้องเขาดังๆ ผมก็เลยขอเกาะกระแสสักนิดนึง
อืม
ชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรคะ
<laughs> ไม่ขำอีก
อ่ะ
เอ่อชื่อเพลงนี้ขออุบไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเนื้อร้องนี่ก็ยังไม่เสร็จหรือยังไงคะ
ยังไม่เสร็จเลย
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าพี่เป็น idol ของหนู แล้วก็เป็น เป็น idol แม่กับพ่อด้วย
อืม
คือชอบทั้งครอบครัว
ฮะ พี่แก่ว่างั้นเถอะ
<chuckles> ไม่ใช่ คือชอบเพลงพี่ไงคะ ก็แบบว่าติดตามพี่อยู่แล้วในแฟนเพจในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือร้องเพลงพี่ด้วยบนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่คิดว่าพี่จะเลือกเป็นหนู
ค่ะพอได้มาเจอจริงๆเป็นไงคะ
พี่ พี่น่ารักมาก
อืม
เป็นกันเองด้วย
ยังไม่ได้คุยอะไรกันสักนิดเลย
ค่ะ <laughs>
จะลุ้นไหมว่าเพลงที่จะออกมามันจะประมาณไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลุ้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนูก็ อ่า พี่ก็รู้คนเดียว
เอ่อจะออกเป็นหมอลำครับ
พี่เสกก็จะร้องหมอลำด้วยเหรอ
หมอลำร็อก
ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ทาบทามและแต่งเพลงให้เท่านั้นยังไม่พอ สาวลำไยไหทองคำยังฮอตจนค่ายหนังใบโพจีบลงจอเงินประกบคู่กับพระเอกหนุ่มมาริโอซะด้วย เอ แต่ข่าวว่าคิวของมาริโอไม่ว่างนี่คะ
ก็ส่วนตัวหนูไม่ได้คุยอะค่ะ คือพี่แอนจะคุยให้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนคุย
ค่ะ คือเข้าไปคุยกับทางสหหรือยังไงคะ
แล้วก็มาบอกหนูอีกที ค่ะ
จริงๆมีการติดต่อแล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็มีการคุยกันแล้วค่ะ
ก็คือพระเอกเป็นมาริโอจริง
พระเอกก็ตอนนี้เห็นข่าวว่าพี่มาริโอเรื่องคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังหนูยังไม่ทราบแน่ใจว่ายังไงเ
อืม
อืมคือ
พราะว่าหนูไม่ได้คุยโดยตรงค่ะ
อืมคือพี่โออ่ะเหมือนตกลงว่าปฏิเสธแล้วเพราะว่าเขาติดเรื่องคิวงานตัว
อืม
ค่ะ
เราเสียใจหรือยังไงไหมคะ
เสียเซล
ก็อ่าเสียใจไหมก็เสียใจนะคะว่าก็ชื่นชอบพี่เขาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจว่าพี่เขาติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ทางเราเองคือเล่นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคะ
อืมน่าจะมั้งคะไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้บอกแบบโดยแน่ชัดอะค่ะ
อืม
เป็นแม่บ้านแม่เรือนแบบนางเอกสาวปรางกัณลันก็ต้องทำอาหารเป็นให้หลากหลายหน่อยนะคะ อย่างเช่นอาหารเหลาแบบจีนโบราณสาวปรางก็โชว์ฝีมือมาแล้ว แล้วทำยากไหมล่ะคะ
ไปช่วยเขาทำมาด้วยแม่เมื่อกี้เจนาชื่อร้านเจนาเขายิ่งชมว่าฝีมือผัดใช้ได้นั่นเนี่ยเออ
เป็นยังไงบ้างพอแล้วเราลงมือทำอาหารเหลามันยากไหมคะ
โหคือเขามีรายละเอียดเยอะแล้วที่สำคัญคือเป็นบางของบางอย่างเรายังไม่เคยได้ทานด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นอาหารเหลาแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวจริงอ่ะของคนจีนของจริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไปลองมากี่เมนูคะรอบนี้
หนึ่งสองโอ้ยนับไม่ถูกประมาณห้าหกอย่างได้ค่ะ
อย่างเราเองปกติเคยทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
จริงๆชอบทำอาหารอยู่แล้วแต่อาหารจีนเลยแบบนี้ไม่ถนัดเลยเพราะฉะนั้นก็ไปเป็นลูกมือเลยค่ะ
ช่วงเนี้ยฟิน ส่วนช่วงหน้ามาลุ้นและมาหากันนะคะ
เต้นตลอดเวลา ชอบเพลงที่มีหมวกมา